วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดนะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็คู่แรกนะครับเป็นอิสวิชนะครับเปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมตันนะครับเตะกันในเวลาที่ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับส่วนคู่ที่สองก็เป็นแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ มาดูคู่แรกกันเลยนะครับที่แจ็คเรียกมาในวันนี้นะครับเป็นอิสวิชทาวน์เปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมตันนะครับมาดูฝั่งเจ้าบ้านนะครับอิสวิชเนี่ยปัจจุบันเขาอยู่ในอันดับที่สองนะครับ ของตารางนะครับก็เตะไปแล้วทั้งหมดหกแมตช์นะครับชนะเจ็ดแมตช์เลยนะครับเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครั้งเองนะครับก็มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับยิงได้สิบเจ็ดลูกนะครับเสียสิบนะครับก็มาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านกันนะครับมีทั้งหมดสี่แมตช์นะครับชนะสามนะครับเสมอศูนย์นะครับแพ้หนึ่งครับยิงได้ทั้งหมดสิบสองลูกนะครับเสียเก้านะครับมีทั้งหมดเก้าแต้มนะครับ ก็ฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับปัจจุบันเขาอยู่ในอันดับที่สิบหกนะครับเตะไปแล้วทั้งหมดหกแมตช์นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวูฟในตอนนี้นะครับณเวลานี้เนี่ยครับฟอร์มค่อนข้างตกนะครับ ยิงได้หกครับเสียสิบสองนะครับก็มีทั้งหมดสี่แต้มนะครับผลงานการไปเยือนของวูฟแฮมตันนี่มีทั้งหมดหก สี่นัดนะครับขอทานอภัยครับก็ชนะหนึ่งครั้งนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้สองนะครับยิงได้ทั้งหมด เจ็ดลูก สี่ลูกนะครับขอทานอภัยครับเสียห้านะครับมีทั้งหมดสี่แต้มนะครับ ก็ head to head ห้านัดหลังสุดที่เขาเจอกันมาในสองคู่นี้นะครับ ก็เป็นอิสวิชทาวน์นะครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไปในสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเตะกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งย้อนไปที่ สองพันสิบแปด เลยนะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับ ก็กำแพงการทำเงินของ นัดล่าสุดก็เปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับในแมตช์นี้นะครับทำเงินไปได้สองครั้งเองนะครับสำหรับห้านัดที่เขาเจอกันมาเนี่ยครับสกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางที่ต่ำมากกว่านะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับมาดูฝั่งเจ้าบ้านอิสวิชทาวน์นะครับห้านัดหลังห้านัดหลังสุดของเขาเนี่ย ก็ชนะไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับไม่แพ้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งครับเสมอให้กับเรดดิ้งนะครับก็สองนัดล่าสุดเตะในวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับอิสวิชนะครับจบกันที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็กำแพงการทำเงินก็เปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับในแมตช์นี้ก็สามารถทำเงินไปได้นะครับสำหรับอิสวิชนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นอิสวิชทาวน์เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับแบ็กเบิร์นนะครับเตะกันในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้า ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เป็นอิสวิชทาวน์นะครับเก็บชัยไปได้นะครับในสกอร์ที่ สี่ ประตูต่อสามนะครับในแมตช์นี้นะครับบุกกันค่อนข้างเดือดนะครับดูจากสกอร์การเตะมุมนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็กำแพงการทำเงินก็เปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งลูกนะครับก็ทำเงินไปได้นะครับสำหรับแมตช์นี้สำหรับอิสวิชทาวน์นะครับสกอร์สูงต่ำก็ส่วนมากออกไปทางสูงมากกว่านะครับสำหรับเจ้าบ้าน มาดูฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับ ก็ห้านัดหลังสุดของเขาเนี่ยชนะไปสองครั้งนะครับแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็เสมอนะครับผลงานห้านัดล่าสุดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำเงินไปได้สองครั้งนะครับไม่ทำเงินไปสามแมตช์เลยนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ไปทางสูงมากกว่านะครับสำหรับทีมเยือนวูฟแฮมตันนะครับ นัดล่าสุดเนี่ย เตะในวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านนะครับต้อนรับวูฟแฮมตันนะครับ จบกันในสกอร์ที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ กำแพงการทำเงินก็เปิดมาที่ศูนย์ ในราคาปอปอก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับ ในแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาของวูฟแฮมตันนะครับ เรามาดู สองคู่นี้ครับแฮนดิแคปที่เปิดมากันเนี่ย เปิดมากันในที่ราคาเสมอนะครับ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ เกมนี้เนี่ยแจ็คมองว่านะครับดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเกมของ สองคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ แต่มองว่าเนี่ยอิปสวิชเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้นะครับเขาค่อนข้างมาแรงจริงๆนะครับ ดูจาก ห้า นัดหลังสุดของเขาแล้วเนี่ย ห้า นัดหลังสุดของเขานะ ก็ชนะได้ไปถึง สี่ ครั้งเลยนะครับ เสมอหนึ่งครับ กำแพงการทำเงินก็ทำเงินได้ดีนะครับ ทำเงินได้ สี่ ครั้งเลยครับสำหรับ ห้า นัดที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนวูฟเนี่ยล่าสุดเจอลิเวอร์พูลนะเกมนี้นะครับ ผมได้ดูนะครับ ฟอร์มของวูฟแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ เล่นยังไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวูฟแฮมตันนะครับทีมเวิร์กยังไม่ดีนะครับ แล้วเกมนี้ต้องมาเจอกับอิปสวิชตอนนี้เนี่ยแจ็คมองว่านะ ฟอร์มการเล่นกำลังดีเลยนะครับสำหรับอิปสวิชเจ้าบ้านนะครับ สู้วูฟแฮมตันได้สบายอย่างแน่นอนนะครับ เกมนี้เนี่ยแจ็คขอ ขอให้ไปที่อิปสวิชนะครับ น่าจะพาทำเงินได้ในแมตช์นี้นะครับ ในเรทราคาที่เปิดมาที่เสมอนะครับ เป็นอิปสวิชทาวน์นะครับ มาดูคู่ที่สองกันเลยครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับ เตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ มาดูเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในอันดับที่เก้านะครับ เขาเตะไปแล้วทั้งหมด หก แมตช์นะครับ ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ไปถึง สาม ครั้งเลยนะครับ ยิงได้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับ เสีย สิบ นะครับ มีทั้งหมด เก้า แต้มนะครับ ก็ผลงานในบ้านของเขาทั้งหมด สาม แมตช์เนี่ย ก็ชนะ สอง นะครับ เสมอ ศูนย์ แพ้ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ ยิงได้ทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ เสีย ห้า นะครับ มีทั้งหมด หก แต้มนะครับสำหรับ เกมในบ้านของเขานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปดูฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ เตะไปแล้วทั้งหมด หก แมตช์นะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง ครับ แพ้ สอง นะครับ ยิงได้ หก ลูกเสีย เจ็ด นะครับ มีทั้งหมด แปด แต้มนะครับสำหรับ สำหรับผลงานการไปเยือนของเขาเนี่ยคริสตัลพาเลซเนี่ยมีทั้งหมด สาม แมตช์นะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับ แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับสำหรับ สาม แมตช์นี้นะครับ ก็ยิงได้ทั้งหมด สาม ลูกนะครับ เสีย สี่ นะครับ มีทั้งหมด สี่ แต้มนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับ มาดู head to head ห้า นัดหลังสุดที่เขาเจอกันมานี่เลยนะครับ ก็ ไม่สามารถทำเงินได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะครับ ทำเงินได้เพียงแมตช์เดียวเองครับ ย้อนไปที่ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก่อนนัดล่าสุดก็เตะกันในวันที่ สี่ เดือน สอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีกว่านะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ เก็บก็จบกันในสกอร์ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ กำแพงการทำเงินก็เปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า ควบ หนึ่ง ขอประทานอภัยครับ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ไม่สามารถทำเงินได้ในแมตช์นี้นะครับ มาดูสกอร์ สูงต่ำที่เปิดมากันเนี่ย ค่อนข้างไปต่ำมากกว่านะครับสำหรับที่ผ่านมาที่เจอกันมาสำหรับ ห้า นัดหลังสุดของ สอง คู่นี้นะครับ มาดูเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะไปเพียงสองครั้งเองนะครับแพ้ถึงสามครั้งเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย เป็นไปเยือนเบอร์ลี่นะครับในวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าที่ผ่านมาเองเองนะครับก็ชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับกำแพงการทำเงินก็อยู่ที่หนึ่งลูกนะครับก็เจ๊ากันไปนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับ ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานี่เลยก็ไม่ทำเงินเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มณเวลานี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่สกอร์สูงต่ำนี่ไปทางสูงมากกว่านะครับแต่ไม่สามารถทำเงินได้นะครับในเรทราคาที่เปิดมานะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะสองครั้งเสมอสองนะครับแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดเขาเตะในวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้า สองพันยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับเป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมนะครับก็ไม่สามารถไม่มีสกอร์นะครับจบกันในสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับกำแพงการทำเงินก็เปิดมา ศูนย์จุดห้า นะครับก็ไม่สามารถทำเงินได้ในแมตช์นี้นะครับ ทำเงินไปได้เพียงสามครั้งนะครับไม่ทำเงินสองครั้งนะสำหรับคริสตัลพาเลซนะครับก็สกอร์สูงต่ำก็ไปทางสูงมากกว่านะครับสำหรับฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ มาดูสองคู่นี้ครับแฮนดิแคปที่เปิดมากันเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับไหลอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับสองคู่นี้เนี่ยเกมนี้เนี่ย คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิวของเขาเนี่ยน่าเป็นคิวของตัวสำรองมากกว่านะครับ โปรแกรมการเตะของเขาเนี่ยเยอะมากกว่านะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีทั้งลีกยุโรปบอลลีกแล้วก็บอลในประเทศของเขาด้วยนะครับ แล้วสภาพของนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับก็ไม่ค่อยดีไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับไม่เต็มร้อยทุกคนนะครับรวมถึงยังมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอีกหลายตัวเลยนะครับเกมนี้เนี่ยแจ็คมองว่านะ ทีมเยือนพาเลซเนี่ยอัตราชนะ ขอประทานอภัยครับทีมทีมเยือนพาเลซอัตราชนะค่อนข้างสูงมากกว่าครับเกมรุกของเขายังอันตรายนะครับอันตรายทุกๆอย่างเลยนะครับสำหรับฝั่งทีมเยือนพาเลซเนี่ยผลงานที่ผ่านมาก็ ทำกำแพงค่อนข้างดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้เนี่ยลองไปที่พาเลซน่าจะลุ้นผ่าทำเงินได้มากกว่าสำหรับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับเกมนี้แจ็คก็มองไปที่รองคริสตัลพาเลซ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองคู่นี้ที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็มาสรุปกันสั้นๆอีกรอบนะครับเป็นคู่แรกครับเป็นอิปสวิชทาวน์เจอกับวูฟแฮมตันนะครับก็ให้ไปทาง อิปสวิชทาวน์นะครับต่อมาในราคาที่เสมอนะครับส่วนคู่ที่สองก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซนะครับก็ให้ไปทางต่อคริสตัลพาเลซครับหนึ่งลูกนะครับน่าจะพาทำเงินได้มากกว่านะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็แนวทางคู่ไหนนะครับถูกใจนักลงทุนทุกทุกท่านนะครับก็ตามกันมาได้เลยนะครับ ไม่ถูกใจคู่ไหนก็ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ